ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็แบบเข้าสู่วงการชายแท้เล็บเจลอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ น้ำฝนค่ะแนะนำนะคะ จริงไม่อยากทำเล็บนะ เพราะว่าแบบ เราเป็นชายแท้ไงแล้วทำเล็บมันจะเหมือนกระเทย เบื่อมากเดี๋ยวคนจะทักว่าเป็นกระเทยนะคะ <laughs> นี่ค่ะขัดหน้าดูไม่ได้ทำแค่เล็บมือนะคะ นี่ขอโทษค่ะ เล็บเท้าทำไปแล้วเห็นไหมเนี่ยดูสวยเนาะดูสะอาดสะอ้านนะดูแบบ
อ่า สวยมากค่ะ
ดูเป็นผู้ดีขึ้นมานิดนึง <laughs> ไม่ดีได้ไงขัดตะตุ่มครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้
ดูเป็นสุขภาพดีขึ้นมาทันทีเลย
ถูขี้ใครอีกตัดเล็บอีก มาร้านตั้งแต่ 2 ทุ่มตอนนี้ตี 1อ่ะเนี่ยพนักงานแบบ น้องพนักงานก็คือแบบปิดร้านแล้วนะ
อันนี้เขาปิดหมดแล้วนะ
<laughs> เป็นเคสสุดท้าย <laughs> ปิดไฟไล่แล้วตอนนี้ใจเย็นนะคะสองมือนะคะทำสองมือเลยจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยมึงปิดไฟไล่นะคะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน before after มาดูมือจะดูเล็บสวยไหมอันนี้ทำอะไรคะตอนนี้
เดี๋ยวจะทาสีแล้วค่ะพี่
อ๋ออันนี้ขัดเหรอคะ
ใช่ขัดก่อนทาสี
ดูเล็บเท้าอีกทีหนึ่งสวยขอโทษนะคะขอโทษทุกคนนะคะแต่ไม่อยากให้ดูความสวยเฉยๆน้องบอกว่าอยู่ได้เป็นเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่
สีโทนอยู่ได้เป็นเดือน2 เดือนสบายสบายฉ่ำๆอยากให้ดูเล็บมือแล้วเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำฝนถ่ายค่ะ นี่ทุกคนค่ะเป็นไงล่ะคะ after แล้วนะคะ เกือบจะ complete แล้วนะคะสวยไหมล่ะ
อืม อืม
สวยนะฉันน่าจะมาวงการนี้ตั้งนานแล้วนะเนี่ยจะไปอยู่ไหนมา โอ๊ยปลุกความเป็นกระเทยในตัวคน
โอ้ย สวยมากค่ะ
ฉันพูดเล่นฉันไม่ใช่ชายแท้ค่ะฉันเป็นผู้หญิงดูจากเล็บ ทีหลังใครมาคอมเมนต์อะไรฉันบอกทูเกรงใจเล็บฉันด้วย เล็บฉันสวยขนาดนี้อะดูที่สวยขนาดไหนน้ำฝนดูสิ
โอ้โหฉ่ำมากโอ้ย
ฉ่ำมากอู้ยิ่งดึงอันนี้ยิ่งสวยอ่ะ
อืม
ดูฟูเลยเนาะ
ดูลูกแก้วดูลูกแก้วใช่มันเงามากเลยอ่ะโอ้มันดูมีมิตินะเนี่ย
มันเงา สวยสวยสวย
ว้าว
มาได้นะคะตลาดนกเขาแมว ร้านเปิดถึงรับเคสถึง 5 ทุ่มครึ่ง
มาเพื่อน
เปิดตั้งแต่11:30 ค่ะพี่
11 โมงค่ะอีกมือหนึ่งค่ะ
ๆเอาค่ะ อีกมือนึงนะคะ ความสวยความฉ่ำเดี๋ยวดูนะทุกคน
โอ้ยวันนี้แบบหน้าก็ทำเล็บก็ทำให้มันจบไปเลยวันเดียว
น้ำไม่ต้องอาบค่ะ
แต่ว่า หน้าเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะหน้าเริ่มระบมแล้วเริ่มออกฤทธิ์แล้ว ความระบมเริ่มออกฤทธิ์แล้วเดี๋ยวไปกินยาแล้วก็นอนค่ะสวยๆถ่ายเล็บพี่ทำไมถ่ายคนล่ะ
อ้าวเหรอโอเค
นี่
อืม
อันนี้ซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาจะทาสองรอบแล้วก็ อันนั้นนะคะ
บุญลูกแก้วค่ะพี่
สองรอบแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะทำดีทำสวยมาก ถูกใจ ตัดอะไรให้ด้วยนะคะวันนี้เห็นบอก
หนังกำพร้า
อ่า
ไม่ใช่
ตัดหนัก
อ๋อไม่ใช่
หนังกระพาเลยเหรอ
ตัดเล็บค่ะพี่ข้างเล็บ
ข้างเล็บหนัง
ใช่
ถลกหนังออกไปค่ะทุกคนมันจะได้แบบ
อืม
สวย
เนียบมาก
หน้าอาจจะไม่สวยนะฮะแต่มือสวยมากค่ะ
นี่ดูความยาวของนิ้วมือดูนะคะทุกคน
ดูค่ะความเรียว
พอคว้านเข้าไปแล้วจะถึงไหนนะคะ
<laughs> ควานอะไรน้ำฝนพูดดีๆ
น่ากลัวมาก
สวยเนาะ สีนี้เป็นสีเบอร์อะไรนะคะเดี๋ยวเผื่อคนถาม
ลูกแก้วเบอร์4ค่ะ AS
เบอร์4 AS นะคะ
ใช่ค่ะ
ความสวยความฉ่ำนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูเสร็จสองอันแล้วนะคะ
โอเค
จริตเริ่มมาแล้วทาแบบทามือแล้วจริตเริ่มมา จะมีความเป็นจริต
ว้าวนี่ดึงนะดึงแล้วแกละ นี่ ว้าวมาก
เนาะ
สวยอ่ะสวย
แปลกเนาะพอดึงอันนี้แล้วมันดูอันนี้ไปเลยอ่ะ
สวยจริง
ดูแบบ
มันมีอะไรนะ
แล้วเอาแค่นี้พอค่ะทุกคนเพราะว่าผิวเล็บเรามันเยอะอยู่แล้วแล้วไม่ต้องต่อเล็บไม่ต้องอะไร
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเวลาใช้ชีวิตประจำวันมันจะยากไง
อืม
เนาะ
สวยสวย เดี๋ยวลองดูมาเทียบมือสองข้างนะ
อย่างนี้ดี หยิบจับเวลาหยิบจับอะไร
มันจะสวยไหม
น
นี่
ี่ค่ะเสร็จแล้ว
โอเคข้างนี้อบเลยค่ะ
สวยไหมคะ ซูมมาปิดหน้า
อุ้ยสวยอะพี่สวยจริงเนี่ยเวลาปิดหน้าแล้วสวยเลย
หมายถึงหน้าเหรอ น้ำฝนมาด้วยกันนะ
<laughs> โอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเล็บคู่กันนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเคลือบให้มันแข็งค่ะพี่แล้วก็เดี๋ยวเหลือเคลือบให้มันเงาอี
อ๋อเคลือบ
อืม
กรอบหนึ่ง
โอ้โหมีเคลือบให้แข็ง
โอ้
ต้องแข็งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะเงา
อะไรแข็ง
เล็บแข็งค่ะ
เล็บแข็งโอเค
ไปถึงสีค่ะให้สีมันสีแล้วมันแข็งก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีเงาขนาดนี้เราว่าสวยแล้วนะ
สีเล็บ
น้ำฝนถ่ายเล็บค่ะ
สวยจริง
สวยไหมคะทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยอยากได้เห็นแบบคอมเมนต์จากทุกคนที่ติดตามนะคะว่า ดีไหมที่ฉันตัดสินใจทำเล็บในวันนี้ดีหรือไม่ดีอะไรคอมเมนต์มาเลย ตรงๆมาเลยจะได้รู้นะคะ แต่สำหรับดิฉันก็คือแบบปลื้มปริ่มนะ ถือว่าถูกใจทำออกมาแล้ว จริงๆกลัวว่ามันจะไอ้นี่ไงกลัวว่ามันจะแบบหวานแหววแล้วมันแบบมันจะไม่เข้ากับบุคลิกเราตอนเราไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างนี้ไงเราก็เลยแบบ
เอาออกมาได้ค่ะ ดูสิคะ
ไม่อยากจะทำแต่ว่ามัน สีเขามีแบบอันนี้เราเลือกแบบสีแบบอันนี้แหละ เราเลือกสีแบบ
อืม
สีสุขภาพดี
ใช่
เนาะมันเล็บสุขภาพดีอมชมพู
สวยมาก
อมชมพูมีแบบ กากเพชรวิบวับวิบวับ เดี๋ยวต่อไปจะอัปเดตนะทำเหมือนพี่แบบอัปเกรดทำเหมือนพี่คนหนึ่งที่ก็เป็นดาว TikTok อะ ที่เล็บแกยาวๆเคยเห็นไหม
เออใช่
เคยเห็นเขานะ
ที่ยาวแล้วหยิบจับอะไรไม่ได้เหรอเออ
ที่แกต่อเล็บ แกใช้ชีวิตแกเข้าห้องน้ำยังไงอยากรู้ว่า
จริง จริง
แกเข้าห้องน้ำยาว
ยาวมาก
หยิบจับลำบาก
มากแล้วแกต่อแบบ โอ้โหเห็นแล้วแบบยอมเลยอะ
10 กว่าชั่วโมงเลยนะพี่นั่งไหวเหรอ
แค่นี้ยังไม่ไหวแล้วเนี่ย เอาจนแบบร้านปิด สวย นี่เดี๋ยวเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ
สุดยอดเลยอ่ะสวยจริง
สวยไหมจ้าน้ำฝน
สวยจริงสีเหมือนกันเลย
ถ่ายรูปไว้บ้านนะจ๊ะ
สวยมาก นิ้วยาวจัด
ฉ่ำ ฉ่ำว่ะ เป็นไง เอ้า อะไรคะ
เป็นไงถูกใจไหมคะ
ตกใจมากสวยมาก
อบเลย
อื
นี่ สอดเข้าไป
ม
สุดท้ายแล้วค่ะ
สองมือ สุดท้ายแล้ว
ใช่
สุดท้ายแล้ว อันนี้ทาให้อะไรนะคะ
ให้มันเงาค่ะพี่
ให้เงาให้เงา ขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ นี่ ให้มันแบบมีความเงา ที่จริงเราก็ดูไม่ออกนะมันก็เงาแล้วนะ
ใช่
สวยว่ะ
สวยจริง
สรุปคือฉันลงคลิปคนแรกที่แบบสนใจคือแม่ฉัน คอยดูนะ พาแม่ไปทำบ้างสิ
เออ
คอยดูนะ คอยดู พาแม่ไปทำบ้างสิ
แต่น้าน่าจะทำไม่ได้ปะ มันเป็นแบบสารเคมีอ่ะ
เออ ไม่ได้
เป็นไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
เจลอะ
สวยอะดูนิ้วโป้งสิ เต็มแบบเต็มนิ้วเต็มเม็ดดีจังเลยอะ สวยไหม
สวยมากค่ะ
สวยไหมจ๊ะ คนสวยๆก็ต้องมีเล็บ
วันนี้สวยทั้งหน้ายันนิ้วเอาเถอะ
คนสวยๆก็ต้องมีเล็บสวยๆ ไม่ใช่แค่สวยยันนิ้วมือนะคะนี่
อ่ะ
สวยยันนิ้วตีน ไม่ใช่ดู ตัวเข้าไปตัวไปอีก เฮ้ยแต่มันสวยจริงอ่ะสวยไหมล่ะ
อ่ะสวยมาก
อ่ะสวยไหมล่ะเออ เล็บเป็นเล็บ
อันนี้เล็บอะไร
อ่ะ มีบริการขัดเล็บฟันไหมคะ
ไม่ได้เดี๋ยวอะไรนะวีเนียแตก
ไม่ได้ ใช่ อบค่ะอบ
ใกล้แล้วทุกคน สวยจริง อืม เงามากเลยอ่ะ
พอแล้วคลิปอะถ่ายรูปไปก่อนทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่น้ำฝน
ไหนดูสิ
นี่ไง
แทนแท
คอมพลีททุกขั้นตอน
น นี
เสร็จ่แล้วกลับบ้านได้ เป็นไงสวยไหมคะทุกคน คอมเมนต์มา
อันนี้หมายถึงอะไรที่สวย
เล็บหรือหน้า
โอเค
ไปค่ะ กลับบ้าน
โอเคค่ะ